สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพันธ์กันอีกแล้วนะคะ ก็ จริงๆแล้วช่องแก้วสุพันธ์เนี่ยก็เป็นช่องของการทำไม้เนาะเป็นการทำบอนไซแต่ว่าพี่แก้วประสบปัญหาก็คือขอพินไปแล้วทั้งหมด 5 เดือนนะคะ 5 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ก็คือจริงๆได้รับจดหมายอะจากทาง YouTube อะตั้งแต่ 26 มกรานะคะ ก็รอพินนึกออกไหมคะก็รอพินมาครั้งที่ 1 ยังไม่ได้ยังไม่มาไม่ทราบว่าคือบ้านเรามันไกลหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบนะคะ ครั้งที่ 2 ก็ขอไป ครั้งที่ 3 ก็ขอไป ครั้งที่ 4 ก็ขอไปเราก็โอเคไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ารายได้เราก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร คือก็ 20 นิดๆอะไรนึกออกไหมเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าถึงได้มาก็ยังไม่ได้ตังค์อยู่ดี ก็เลยปล่อยเฉยไปแต่ปล่อยเฉยขึ้นมาคือปรากฏว่ามิถุนาก็คือ 5 เดือน คือทุกๆคนต้องทราบนะคะว่าถ้า เราเปิดสร้างรายได้แล้วเรายังไม่ใส่พินเนี่ยในเวลา 4 เดือน เขาจะปิดโฆษณาเรา นั่นแปลว่าเราไม่มีรายได้นึกออกไหมคะอย่างตรงนี้ค่ะเขาจะปิดโฆษณามาจนแล้วตอนนี้เริ่มเดือดร้อนเพราะว่าเฮ้ยไม่มีรายได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเอ้ยไม่มีรายได้ต้องทำยังไง มาค่ะเดี๋ยวพี่แก้วแนะนำให้ดูทำแบบนี้นะ เอาละค่ะ เห็นที่หน้าสตูดิโอใช่ไหมคะว่ายังไม่มีการเปิด โฆษณาเลย จริงๆมีการเปิดโฆษณาตั้งแต่เราผ่านกฎแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 26 มกราน่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่พินเข้าไปอะนะคะ มันก็เลยเกิดลักษณะนี้ก็คือไม่มีโฆษณาเข้ามาเลยนะคะ ทีนี้เราต้องมาจัดการแล้วล่ะ เตรียมเอกสารค่ะ เอกสารมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ เอกสารแนบอันดับ 1 ก็คือ ชัดๆเลยก็คือบัตรประชาชนนะคะ เพราะเราต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะคะ ถ่ายไว้เลยค่ะ เพราะพี่แก้วทำในมือถือนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องยุ่งยากถ่ายไปถ่ายมานะคะ ถ่ายไว้ทั้ง 3 อย่าง 1 บัตรประชาชน 2 ก็คือที่อยู่ที่ คนในประเทศไทยเนี่ยส่งจดหมายมาหาเรานะคะ อันนี้พี่แก้วใช้ธนาคารนะคะ ที่ส่งจดหมายมาหาเรา ซึ่งเป็นที่อยู่เดียวกันกับ ที่อยู่ในบัตรประชาชนนะคะ เอกสารแนบอันดับที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นที่อยู่ที่เราลงทะเบียนไว้ใน Google AdSense นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็แคปเจอร์หน้าจอแล้วเก็บเข้ามาในโปรไฟล์เรานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราลงทะเบียนเนี่ยมันจะได้ไม่วุ่นไปวุ่นมานะคะ ให้เตรียมทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ หลายๆคนไม่ทราบนะคะว่าเอ้ยตรงนี้หน้าตรงนี้คืออะไร หน้าที่เราติดต่อกับ Google AdSense แล้วก็มีที่อยู่ที่เราให้ไว้นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่รู้กลับเข้าไปที่หน้าแรกของ Google AdSense นะคะ แล้วเข้ามาดูกดที่จุด 3 จุด แล้วมาดูตรงช่องของคำว่าการชำระเงินนะคะ ค่ะ ตรงการชำระเงินเนี่ย เราจะเห็นตรงมุมขวาเห็นไหมคะ ขวาล่าง มีคำว่าการจัดการการตั้งค่า กดเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ การจัดการการตั้งค่า จะทำให้เราเห็นนะคะว่าโปรไฟล์การชำระเงิน รหัส โปรไฟล์ ประเภทบัญชี และที่อยู่ที่เราลงไว้นะคะ ที่เราลงไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ซึ่งมันตรงกันทั้ง 3 อย่าง คือบัตรประชาชนตรงกัน มีจดหมายคนในประเทศส่งมาหาเราตรงกัน และที่อยู่ที่เราให้ไว้ใน Google AdSense ตรงกัน ทีนี้กลับมาที่จุด 3 จุดค่ะ แล้วเข้ามาที่ฟันเฟืองนะคะ ดูคำว่าบัญชี ตรงนี้นะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวเวลาเราไปกรอกแล้วเราหาไม่เจอ นะคะ หาคำว่า บัญชีตรงนี้พี่แก้วพามาทำอะไรคะ มาหาความสะดวกตรงนี้คำว่ารหัสผู้เผยแพร่โฆษณา ตรงนี้พวกเราจะงงใช่ไหมคะ เราไม่ทราบว่ามันมาจากไหนแล้วมันเกิดจากอะไรนะคะ ตรงนี้มันสำคัญเวลาเรากรอกนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า PUB นะคะ แล้วก็ ตรงขีดกลางแล้วก็ 1 2 3 4 ประมาณ 16 หลัก อันนี้จดไว้หรือไม่ก็คัดลอกไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปกรอกนะคะ หลังจากนั้นเรากลับไปที่หน้าแรกของ Google AdSense นะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านกดยังไม่ได้ตรงพินจะมีสีชมพู ดูตรงสีชมพูนะคะ กดคำว่าดูข้อมูลเพิ่มเติม แล้วจะเข้ามาตรงหน้านี้ค่ะ หน้าที่เป็นสีฟ้าๆนะคะ เหลือบลงมาข้างล่างนะคะ ข้างล่างสีฟ้านะคะ คำว่าเครื่องมือแก้ไขปัญหาพิน ตรงนี้เป็น keyword สำคัญนะคะ เครื่องมือแก้ไขปัญหาพิน เสร็จแล้วกดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ ให้เราใส่หมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลนะคะ เขาจะมีคำถามให้เรา 3 คำถาม 1 เรามีรายได้เกิน 10 ดอลลาร์แล้วใช่ไหม ให้เราตอบว่าใช่นะคะ 2 ก็คือเราได้ใส่หมายเลขพินเข้าไปหรือยังนะคะ ที่เขาส่งมาให้ เราก็ตอบเขาว่าไม่ใช่นะคะ คือเราขอไปแล้ว 4 ครั้ง เรายังไม่ได้กรอกเลย เรายังไม่เคยกรอกพินไปเลยนะคะ ให้ตอบว่าไม่ใช่นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือคุณได้กรอกขอพินไปแล้วทั้งหมด 4 ครั้งใช่หรือไม่ ตรงนี้ให้เราตอบคำว่าใช่เลยนะคะ ทบทวนนิดนึงนะคะ ข้อ 1 ตอบว่าใช่ ข้อ 2 ตอบว่าไม่ใช่นะคะ ข้อ 3 ตอบว่าใช่นะคะ แล้วมองลงมาข้างล่างขวามือนะคะ คำว่าติดต่อเรา เพราะว่าเรามีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ข้อแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ยืนยันตัวตน นะคะ แล้วหลังจากนั้น เมื่อกดคำว่าติดต่อเราแล้วนะคะ จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ จะขึ้นว่าหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลนะคะ ชื่อตรงนี้ให้เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่างพี่แก้วเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษอะไรนามสกุลภาษาอังกฤษอะไรให้กรอกไปนะคะ ส่วนอีเมลเนี่ยมันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกรอกนะคะ แล้วเห็นไหมคะคำว่ารหัสผู้เผยแพร่โฆษณาที่พี่แก้วบอกว่าให้จดไว้นึกออกไหม PUB 1234 ทั้งหมด 16 หลัก เราใส่ไป ให้ถูกต้องนะคะ หรือใคร Copy ไว้แล้วก็ paste ลงไปให้ครบก็แล้วกันนะคะ แล้วเอกสารทั้งหมด 3 ไฟล์เห็นไหมคะ เขาบอกว่าส่งไฟล์แนบนะคะ ส่งไฟล์แนบทั้งหมด 3 ไฟล์ นั่นก็คือเอกสารแนบที่ 1 บัตรประชาชน เอกสารแนบ 2 ก็คือรูปถ่าย เอกสารที่จดหมายที่ส่งมาหาเราที่บ้านนะคะ เอกสารที่ 3 ก็คือที่อยู่ที่เราลงไว้ที่ Google AdSense แล้วนะคะ 1 2 และ 3 เนี่ยเป็นที่อยู่ที่ตรงกันและชื่อนามสกุลเดียวกันเพื่อ เขาจะได้พิจารณาง่ายๆนะคะว่าอ๋อ 1 2 และ 3 เนี่ยมีที่อยู่ตรงกันแล้วเขายังส่งพินมาหาเราไม่ได้ เขาจะได้อนุมัติพินให้เราได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ และหลังจากที่เราทบทวนเอกสารทั้งหมด 3 เอกสารแล้วก็คำตอบทั้ง 3 คำตอบแล้วนะคะ มั่นใจว่าถูกต้องแล้วก็กดส่งเข้าไปนะคะ เพื่อให้ Google AdSense ตรวจสอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ก็มีจดหมายตอบกลับนะคะจากทีมของ YouTube อะเนาะว่าได้รับเอกสารครบแล้ว แล้วเชื่อไหมคะทุกๆคนไม่ถึง2 ชั่วโมงนะ ก็มีการเปิดสร้างรายได้เห็นไหมคะว่าจากสีดำเมื่อกี้แล้วก็สีดำแล้วก็มีกากบาทนึกออกไหมตอนนี้เขาเปิดสร้างรายได้ให้พี่แก้วได้หมดทั้งอันแล้วนะคะ แล้วทุกคลิปเนี่ยก็มีโฆษณาแล้วก็มีการ เผยแพร่โฆษณาแล้วก็เปิดสร้างรายได้ของเราเหมือนเดิมเหมือนปกติแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อถึงครบ100เหรียญเมื่อไหร่ก็จะได้ รายได้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกๆคนคงทำได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ขอพินให้ได้ 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะจ๊ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ได้บอกมาแล้วข้างต้น รับรองว่าทุกคนก็จะได้พินแน่นอนค่ะ ตอนนี้พี่แก้วเปิดโฆษณาได้แล้วนะคะ แล้วก็รับช่องทางไปถึงรายได้มันก็ยังอยู่ที่ 20 นิดๆอะเนาะ แต่เราก็ยังภูมิใจว่า เรามีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่ยังไม่ผ่านกฎนะคะ แล้วก็เราเดินไปด้วยกันเนาะเราเป็นสาย YouTube แล้วยิ่งช่วงนี้มันเป็นโควิดที่แบบ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เอาคอนเทนต์คิดคอนเทนต์มาแล้วก็มาเล่นใน YouTube ดีกว่าเนาะรายได้เป็นส่วนที่เดี๋ยวเราได้ตามมานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ทำดูมาจนจบคลิป ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย